One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะเอ่อขออนุญาตนะคะ ใช้ตรงนี้เป็นสะพานบุญก่อนที่จะไปดูดวงนะคะในเดือนเมษายนว่าความรักประจำเดือนเมษายนของทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง จิ๊บขออนุญาตเป็นสะพานบุญสำหรับคนที่ช่วงนี้รู้สึกว่าอยากทำบุญกับสิ่งอื่นบ้าง นอกเหนือจากทำบุญกับวัดนะคะ วันนี้จิ๊บก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้ไปรู้จักโรงเรียนนี่นี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูโรงเรียนบ้านแก่งหว้าแก่งไฮนะคะจังหวัดพิษณุโลกนะคะอำเภอนครไทย ซึ่งอำเภอนครไทยเนี่ยจะอยู่บนเขานิดนึงนะคะอำเภอวังทองเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าเป็นตีนเขา และอำเภอนครไทยเนี่ยอยู่บนเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนเนี้ยนะคะเป็นโรงเรียนของโรงเรียนประถมค่ะ ซึ่งก็ได้มีโอกาสได้คุยกับ รองผอ.นะคะ ซึ่งรองผอ.บอกว่าเงินที่บริจาคเข้ามาเนี่ยสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ เพราะเป็นบัญชีที่เป็นบัญชีของโรงเรียนที่รอรับบริจาคโดยเฉพาะนะคะ คือโรงเรียนนี้อยู่ในชุมชนนะคะ อยู่ท่ามกลางชุมชนแล้วก็ ช่วงเนี้ย มีข่าวเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เข้ามาทำร้ายเด็กในโรงเรียนหรือความไม่ปลอดภัยต่างๆนะคะทำให้คุณครูเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ก็เลยจะสร้างรั้วให้กับโรงเรียนนะคะ สามารถเข้าไปชมใน Facebook ได้นะ โรงเรียนนี้เขาจะมีความเคลื่อนไหว แล้วก็แจ้งข่าวตลอดเป็น Facebook ของโรงเรียนนะคะ จิ๊บก็ขึ้นไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจบริจาค คือบัญชีนี้บริจาคได้ตลอด จิ๊บขึ้นบัญชีไว้ให้แล้วนะคะ เป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ ถ้าใครอยากร่วมบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ รองผอ.บอกว่ารองผอ.สุภาพันธ์เนี่ยนะโทรมาคุยกันว่าจิ๊บต้องขออนุญาตว่าขอเผยแพร่นะ ขอเป็นสะพานบุญอะไรแบบนี้ ท่านก็บอกว่า สามารถทำได้แล้วก็บัญชีเนี้ยท่านให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าบัญชีนี้สามารถที่จะเอ่อมันจะลิงก์ตรงกับสรรพากรเลย คือทำบุญปั๊บเนี่ยใบเสร็จจะออกมาแล้วก็ส่งไปให้สรรพากรเลยจิ๊บไม่เข้าใจระบบเหมือนกันนะ แต่ว่าพอเข้าไปเนี่ยเอ่อพอบริจาคเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเงินรายได้สถานศึกษาแบบนี้เลย ซึ่งลิงก์กับสรรพากรสามารถลดหย่อนภาษีได้เลยนะคะ โดยที่ตัวเราเองอาจจะแค่มาร์กเอาไว้ว่าเราทำบุญครั้งนี้แล้วก็ไปยื่นในระบบออนไลน์อีกทีหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการรับบริจาคอย่างถูกต้องแน่นอน ถ้าใครสนใจทำบุญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา บำรุงสถานการศึกษา บำรุงการศึกษาระดับโรงเรียนประถมที่อยู่ห่างไกล ความเจริญออกไปนะคะ ก็แนะนำโรงเรียนนี้ละกัน ก็เป็นสะพานบุญ จิ๊บก็ได้ทำบุญกับโรงเรียนนี้ด้วย และถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ทุกๆคนช่วยกันทำบุญเนาะ เพื่อให้โรงเรียนนี้คือรั้วโรงเรียนก็ไม่มีนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยมีนาเขาก็จะจัดผ้าป่าเพื่อที่จะเอาเงินไปสร้างรั้วโรงเรียน แต่ก่อนหน้านั้นทางโรงเรียนก็ได้พยายามทำแล้ว ได้ทำรั้วโรงเรียนส่วนหนึ่งแต่มันไม่จบ ไม่พอนะคะก็เลยเป็นผ้าป่าอีกนะคะแล้วก็ในส่วนอื่นๆของโรงเรียนที่จะบำรุงการศึกษาต่อไปก็เอาเป็นว่าขอเป็นสะพานบุญบอกช่องทางในการทำบุญสำหรับเดือนเมษายนนะคะเป็นคลิปสิบสองราศีก็จะขออนุญาตนะคะให้ทุกคนนะคะถ้าใครสนใจนะคะร่วมบุญทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาในอดีตเนี่ยเรามักจะทำบุญด้วยการถวายเทียนพรรษาในตอนเข้าพรรษาเหตุผลเพราะว่าวัดเป็นแหล่งรวมของ เอ่อ การเรียนรู้ด้วยเมื่อก่อนเนี่ยวัดกับโรงเรียนคือที่เดียวกัน คือคนที่จะเรียนหนังสือก็คือไปเรียนธรรมะที่วัดแต่ปัจจุบันเนี่ยมันได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วด้วยการที่โรงเรียนต่างๆแยกออกมาจากวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนในประเทศไทยมักจะมีชื่อคือชื่อขึ้นต้นว่าวัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เมื่อก่อนเราอาจจะทำบุญชินกับการทำบุญกับวัดกับวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกทางเลือกหนึ่งนะคะก็คือทำบุญกับโรงเรียนเพราะโรงเรียนได้แยกจากวัดมาแล้วการที่เราทำบุญเทียนพรรษาเนี่ยก็เพื่อที่จะ ทำนุบำรุงศาสนาหรือว่าพระส่งเสริม พระที่เรียนพุทธศาสนาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการเรียนเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจที่อยากที่จะสนับสนุนน้องๆสนับสนุนโรงเรียนนะคะที่ไม่ได้มีงบประมาณมากนักเพราะว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยพวกเราก็สามารถที่จะเข้าไปง่ายๆเลยค่ะคลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันของคุณเองในเรื่องของเงินแล้วก็โอนเข้าบัญชีให้น้องๆนะคะก็จะเป็นบัญชีกลางซึ่งถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามการเรียรายแน่นอนแล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้จิ๊บขออนุญาตเป็นสะพานบุญแล้วถ้าเห็นตรงไหนที่น่าสนใจก็จะเอามาแนะนำกันอีกสำหรับสิบสองราศีเกี่ยวกับเรื่องของความรักเดือนเมษายนนะคะก็จะได้เห็นคลิปสะพานบุญนี้ทุกทุกคลิปก่อนน่าจะดูดวงนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะขอบคุณมากๆที่ร่วมบุญสาธุด้วยที่มีโอกาสได้ร่วมบุญกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะราศีพฤษภวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีพฤษภทั้งคนที่มีคู่แล้วและคนที่เป็นโสดนะคะในคลิปนี้คลิปเดียวจบเกี่ยวกับความรักประจำเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะมาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างเหมือนเดิมนะอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะเพราะว่านี่มันเป็นภาพรวมมากๆนะคะถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักเข้ามาได้ค่ะไลน์จิ๊บนะจ๊ะสี่สิบห้าแล้วก็เอ่อ จิ๊บได้อธิษฐานเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วจะได้รับคำทำนายเลยไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะเอามา เอ่อสำหรับ ราศีพฤษภนะคะที่เป็นโสดก่อนเดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อนแล้วค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้วนะคะคนโสดแบบมีคนคุยมาดูกันว่าในเดือนเมษายน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า คุณมีโอกาสที่จะได้คุยกันนะไม่ได้ติดต่อกันเยอะติดต่อกันบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นลักษณะคุยกันแบบเกินคำว่าอ่อย เกินคำว่าอ่อยในที่นี้ก็คือว่าเหมือนกับอารมณ์เหมือนคนเป็นกิ๊กกันน่ะ มันมีความมากกว่าการโปรยเสน่ห์ แต่มันคุยกันแบบมีลูกล่อลูกชน บางทีก็รู้สึกเหมือนเขาชอบเรามาก แต่พอเอาเข้าจริง เอาก็เหมือนกับเขาก็ยังไม่จริง เขาก็ถอยออกไปอีกอะไรแบบนี้นะคะ มันดูมีลูกล่อลูกชน มีรับลมคมใน มีรีลา มีอะไรที่ทำให้รู้สึกกิ๊กกิ๊กกักกักมากกว่าการโปรยเสน่ห์นะไพ่ใบนี้ หรือเขาคนนั้นอาจจะอาจจะยังไม่เคลียร์ตัวเอง แล้วเขาก็มาโปรยเสน่ห์ให้เรา ให้ความหวังเรา เราเลยรู้สึกเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นกิ๊กกันแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถามว่าความสัมพันธ์ดีไหมดีค่ะ เพราะว่าได้ไพ่ The World ในความสัมพันธ์นะ มันแปลว่าเรารู้สึกว่าเราคุยกันถูกคอ เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยิ้มได้ มันโอเคไปหมด แล้วเราก็ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปทั้งคู่ ต่างฝ่ายต่างรอดูว่าอีกฝ่ายจะว่ายังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ติดต่อกันไม่เยอะแต่อารมณ์มันรู้สึกมีความสุขแบบแปลกๆ มีความสุขแบบลุ้นๆน่ะ อารมณ์ประมาณนี้ สรุปมันจีบจริงหรือเปล่านะ แต่มันเหมือนจีบมากเลยนะ แต่พอเราหยอดกลับไปก็ดูจะแบบอึกอักอะไรประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้ คนคุยเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อ่ะ งั้นมาดูกันต่อ ว่าแล้วคนโสดแบบโสดสนิทของราศีพฤษภเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างความรักในเดือนเมษายนนะคะ ราศีพฤษภโสดสนิทความรักเดือนเมษายนไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าในเดือนเมษายนนะ ราศีพฤษภคุณมีโอกาสที่จะคิดถึงใครบางคน คิดถึงแบบคิดถึงเยอะๆเลยในเดือนเมษาคุณคิดถึงเขามาก แต่คุณรู้สึกว่าความรักในช่วงนี้มันยังเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะมันมีปัญหาเรื่องมือที่สามเรื่องบุคคลอื่น ถึงแม้คุณจะรู้สึกคิดถึงคนคนนี้มากก็ตาม แต่คุณก็ต้องหยุดพักทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับความรักเอาไว้ก่อน คุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่า อยู่คนเดียวได้ แล้วคุณก็แอบหงุดหงิดกับตัวเองที่แบบ ใจหนึ่งก็คิดถึงมาก ใจหนึ่งก็คิดว่าอยู่คนเดียวดีกว่า แอบหงุดหงิดกับตัวเองเท่านั้นเองนะคะ เอาเป็นว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะคิดถึงใครมากๆที่ยังเป็นไปไม่ได้เลยในตอนนี้นะคะ อันนี้คือสำหรับราศีพฤษภ ในเดือนเมษายนที่เป็นโสดนะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้ว คนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับราศีพฤษภเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนเมษายน ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีธนู ถ้าไม่ใช่คนที่เกิดในราศีธนูก็เป็นคนที่ชอบความท้าทายความตื่นเต้น เป็นคนที่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา คือเป็นคนที่ประนีประนอมเป็น เป็นคนที่ชอบความท้าทาย เป็นคนที่ชอบวางเป้าหมายชีวิต ชอบการผจญผจญภัยนะ ค่อนข้างจะเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แบบมั่นๆซนๆนิดนึง ประมาณนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายเท่ๆชอบลุยนิดนึงประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ยังให้โอกาสคุณในเรื่องของความรัก ยังเปิดโอกาสให้คุณเสมอ และคุณก็เปิดโอกาสให้กับเขา เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนโสด นิสัยดี ซื่อสัตย์ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่เก่งด้วย แต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นเองก็รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวยังมีความสุขอยู่ในช่วงเดือนนี้ และอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ในเดือนเมษายนต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือลักษณะของคนที่ จะเข้ามาหรือเข้ามาคุยหรือเข้ามาสานความสัมพันธ์กับราศีพฤษภนะคะ อันนี้เป็นลักษณะที่ไพ่บอกมานะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีพฤษภที่เป็นโสดเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าราศีพฤษภคะคุณจะคิดถึงใครบางคนมากมากมากเหลือเกินจิกจิกหมอนนอนฝัน นอนก็คิดถึงตื่นก็คิดคิดถึงกินข้าวก็คิดถึงทำอะไรก็คิดถึง แล้วคุณก็รู้สึกอยากอยู่ใกล้ๆอยากเอาอกเอาใจเขาแต่ว่าจริงๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากในช่วงนี้คุณมีคนหลายคนที่เข้ามาสนใจคุณคุณรู้สึกแบบนี้แต่คุณก็ยังอดคิดถึงเขาหรือเธอคนนั้นไม่ได้นะคะไพ่บอกว่าคุณจะเป็นแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามเถอะคุณรู้สึกลังเลมากๆในเดือนนี้เพราะว่าคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันก็อยู่คนเดียวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้แต่คิดถึงอะในเดือนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะคะอาจจะเป็นเรื่องเวลาด้วยเพราะว่าไพ่อื่นๆก็เหมือนกับว่าไม่มีเวลาให้กันแล้วก็อยู่คนเดียวเยอะขึ้นนะคะในเดือนเมษายน สำหรับราศีพฤษภนะคะที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าความรักในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะคนที่มีคู่แล้วมาดูความสัมพันธ์กันก่อนเลยนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะคะว่าคุณจะคิดถึงกันมากคุณมีความคิดถึงกันมากเหลือเกินแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็อยากที่จะเจรจาด้วยคุยด้วยดีๆพูดจากันดีๆแล้วก็ความสัมพันธ์เป็นไปแบบรอดูว่าอีกฝ่ายจะทำยังไง เท่าที่ดูไพ่สามใบนี่คือดีมากนะ คิดถึงมาก อยากจะคุยด้วยดีๆแล้วก็ความสัมพันธ์คือต่างฝ่ายต่างรอดูซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นให้ระวัง ให้ระวังเรื่องหึงหวงค่ะเรื่องหึงหวงกลัวว่าจะมีคนอื่นหรือมีคนอื่นทำเข้ามาทำให้หึงหวงเนี่ยเป็นปัญหาจนกระทั่งถึงการบอกเลิกหรือทำตัวเหมือนเลิกกันระยะหนึ่งในเดือนเมษายนได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นให้ระวังทั้งๆที่จริงๆแล้วเป็นยังไงจริงๆแล้วคิดถึงกันมาก จริงๆแล้วคิดถึงกันมากอยากคุยอยากพูดอยากเจรจาดีๆแล้วก็รอดูว่าอีกฝ่ายนึงอะจะเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นนะราศีพฤษภที่มีคู่แล้วให้ระวังนะคะมันจะมีช่วงหนึ่งของเดือนที่หึงกันจนกระทั่งบอกเลิกกันสาเหตุของการหึงเนี่ยเป็นไปได้ทุกรูปแบบเลยนะคะอ่ะงั้นมาเจาะลึกในเรื่องของความรู้สึกจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะไพ่บอกแบบนี้ความรู้สึกนะความรู้สึกของคู่ของราศีพฤษภในเดือนเมษายนเกี่ยวกับความรักซึ่งพลังงานอาจจะสลับกันนะอาจจะกลายเป็นพลังงานของราศีพฤษภเองก็ได้นะไพ่บอกว่าคู่ของคุณนะราศีพฤษภเขารู้สึกว่าความคิดเห็นมันขัดแย้งกัน มันเป็นเรื่องของการสื่อสารที่พยายามที่จะคุยกันตลอดเวลาหรือว่าแสดงความรักกันนี่แหละแต่ว่ามันกลายเป็นว่าการแสดงความคิดเห็นต่างๆมันขัดแย้งกันมาก แล้วมันก็บังเอิญว่าเกิด การที่ ไม่คาดคิดขึ้น เรื่องผิดหูเรื่องคำพูดเนี่ยผิดหูนิดเดียวเนี่ยทำให้เป็นปัญหาได้ แต่จริงๆแล้วความรู้สึกของคู่ของราศีพฤษภอะรู้สึกว่ายังไงราศีพฤษภก็คือผู้หญิงคนเดียวผู้ชายคนเดียวเป็นราชินีถือเหรียญแปลว่าเป็นคู่เป็นคนเดียวที่คิดถึงเป็นคนเดียวที่จะแต่งงานด้วยเป็นคนเดียวที่จะอยู่ด้วยก็คือไม่ได้คิดมีคนอื่นเลยมันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดความคิดเห็นไม่ตรงกันและคำพูดที่ไม่ดีเลยพลาดเท่านั้นเองแล้วก็คู่ของราศีพฤษภรู้สึกว่าอยากกลับมาง้อขอคืนดีกันอยากกลับมาพบกันอีกครั้งอยากกลับมาคบกันใหม่อยากปรับความเข้าใจอยากคืนดีมีแต่ไพ่ของความรู้สึกดีๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ของราศีพฤษภเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดมากกว่านะงั้นมาดูในส่วนของราศีพฤษภบ้างว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้ ราศีพฤษภคะตัวคุณเองหงุดหงิดมากช่วงช่วงเดือนเมษายนไม่รู้เป็นอะไรอากาศร้อนหรือเปล่าราศีพฤษภอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงโดยปกติของเดือนนี้อยู่แล้วแล้วก็คิดว่ารอบนี้จะไม่สนใจคนรักแล้วจะไม่สนใจอีกแล้วคือเป็นช่วงเวลาที่ทำตัวเหมือนเลิกเขาอารมณ์นี้จริงๆนะราศีพฤษภเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีเรื่องของมือที่สามบุคคลอื่นมีคนอื่นเข้ามาทำให้ราศีพฤษภรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างปิดบังเกี่ยวกับเรื่องของความรักสองใบนี้เจอคู่กันเพราะว่าราศีแปลว่าราศีพฤษภรู้สึกว่า คู่ของราศีพฤษภมีบางอย่างปิดบังและเรื่องนั้นจะต้องเป็นเรื่องของบุคคลมือที่สามแน่นอนราศีพฤษภคิดแบบนี้ไปแล้วนะคะแต่ว่าราศีพฤษภทำยังไงทำตัวเหมือนไม่สนใจเหมือนจบความรักครั้งนี้จบช่างมันจบมันไปเลยจบแบบไม่มีอะไรติดค้างรู้แล้วนี่คุณมีคนอื่นอารมณ์นี้เฉยเลย ทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดและคิดไม่เหมือนกันนะคะอ่ะ ปัญหาปัญหาคือความหึงหวงค่ะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งแทบจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดไปแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงในแต่ละคู่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นระวังเหตุการณ์นี้ให้ดีนะคะช่วงสงกรานต์อาจจะมีการปาร์ตี้สังสรรค์หรือว่าอะไรต่างๆที่พบปะผู้คนมากมายนะมันอาจจะมีเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นราศีพฤษภตั้งสติอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะถามความจริงให้รู้แน่ชัดก่อนนะคะอ่ะงั้นมาดูว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างราศีพฤษภที่มีคู่แล้วไพ่บอกแบบนี้นะคะว่า ราศีพฤษภคะยังไงคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ และเขาก็ยังเป็นคนที่ดี และซื่อสัตย์กับคุณอีกด้วยเออไพ่ชมคู่ของคุณด้วยนะ แล้วการที่คุณอยู่กับเขาอ่ะคุณรู้สึกมีความสุขชีวิตคุณดีขึ้นมาก และแน่นอนมันจะต้องจบลงด้วยการง้อขอคืนดีกันอยู่แล้ว คุณยังคบกันต่อและไปกันต่ออย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่มาบอก confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันมันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวถ้ามันจะใหญ่โตไปไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะถ้าหึงก็อาจจะทำให้มันเป็นเรื่องขำๆไป กระแสนิดๆลองถามหน่อยๆว่าสรุปยังไงความสัมพันธ์ แต่ว่าอย่าถึงกับโกรธกันเลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามเกี่ยวกับคลิปความรักนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมาก